สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเพ็ญศิริในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนกันในเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงแรงดึงดูดของโลก หรือแรงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลกทำให้วัตถุต่างๆตกลงสู่พื้นโลกเสมอ และทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนัก วันนี้คุณครูได้นำวัตถุมาให้เด็กๆดูค่ะว่า วัตถุที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้ เมื่อคุณครูโยนขึ้นไปในอากาศ แล้ววัตถุตกลงสู่พื้น ปรากฏว่าวัตถุชนิดนั้นจะ แตก หรือไม่แตก ก่อนอื่นเด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมาคนละหนึ่งแผ่นค่ะ ให้เขียนไปค่ะ ให้เขียนแต่คำตอบว่า ข้อหนึ่ง ให้บอกชื่อวัตถุ และก็ให้บอกว่าแตกหรือไม่แตก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง แก้วพลาสติก เด็กๆเขียนลงไปค่ะ หนึ่ง แก้วพลาสติก แล้วก็บอกว่า คุณครูจะโยนแก้วพลาสติกขึ้นไปในอากาศ สมมุติว่าคุณครูโยนขึ้นไปแล้ว ตกลงสู่พื้น แล้วแก้วพลาสติกเป็นอย่างไร เด็กๆเขียนคำตอบไปว่า แตกหรือไม่แตก ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง เขียนคำว่า ตุ๊กตาหมี แล้วคุณครูก็จะสมมุติว่าคุณครูโยนตุ๊กตาหมีขึ้นไปในอากาศ แล้วตุ๊กตาหมีตกลงสู่พื้น แล้วปรากฏว่าตุ๊กตาหมีนั้น แตกหรือไม่แตก เขียนคำตอบลงไปค่ะ ข้อสาม โอ่งดินเผา เด็กๆก็เขียนชื่อวัตถุลงไปค่ะ และก็สมมุติคุณครูโยนโอ่งดินเผาขึ้นไปในอากาศ แล้วโอ่งดินเผาตกลงสู่พื้น ปรากฏว่า โอ่งดินเผานั้นจะแตกหรือไม่แตก เขียนคำตอบลงไปค่ะ ข้อที่สี่ ลูกบอลยาง เด็กๆก็เขียนชื่อวัตถุลงไป ว่าลูกบอลยาง แล้วก็สังเกตว่าเมื่อสมมุติคุณครูโยนลูกบอลยางขึ้นไปในอากาศ แล้วลูกบอลยางตกลงสู่พื้น ปรากฏว่า ลูกบอลยางนั้นจะ แตกหรือไม่แตก เขียนคำตอบลงไปค่ะ ข้อที่ห้า ขวดโหลหรือขวดแก้วนะคะเด็กๆเขียนชื่อวัตถุลงไปว่า ขวดโหลหรือขวดแก้วแล้วสมมุติคุณครูโยนขึ้นไปในอากาศแล้วขวดโหลหรือขวดแก้วตกลงสู่พื้นผลปรากฏว่า จะแตกหรือไม่แตกเขียนคำตอบลงไปค่ะ ต่อไปค่ะข้อต่อไปเลย เขาเรียกว่าจานกระเบื้อง นะคะเมื่อคุณครูโยนจานกระเบื้องขึ้นไปในอากาศแล้วจานกระเบื้องตกลงสู่พื้นปรากฏว่าจานกระเบื้องนั้น แตกหรือไม่แตกเขียนคำตอบค่ะ ข้อต่อไปค่ะ แก้วกาแฟ เมื่อสมมุติคุณครูโยนแก้วกาแฟขึ้นไปในอากาศแล้วแก้วกาแฟตกลงสู่พื้นปรากฏว่า แก้วกาแฟนั้น แตกหรือไม่แตกเขียนคำตอบลงไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ตะกร้าพลาสติก เมื่อคุณครูโยนตะกร้าพลาสติกขึ้นไปในอากาศแล้วตะกร้าพลาสติกตกลงสู่พื้น ผลปรากฏว่า แตกหรือไม่แตกเขียนคำตอบลงไปค่ะ ต่อไป ข้อสุดท้าย ชามกระเบื้อง แล้วสมมุติคุณครูโยนชามกระเบื้องขึ้นไปในอากาศแล้วชามกระเบื้องตกลงสู่พื้น ปรากฏว่า ชามกระเบื้องนั้น จะ แตกหรือไม่แตกเขียนคำตอบค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ดูวัตถุที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆดูในวันนี้ว่าเมื่อคุณครูโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศแล้ววัตถุตกลงสู่พื้นนั้นวัตถุจะแตกหรือไม่แตกนะคะแล้วเด็กๆก็หยิบใบงานของคุณครูขึ้นมานะคะให้เด็กๆดูว่าวัตถุชนิดใดเมื่อตกลงสู่พื้นแตก หรือไม่แตกเด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปในใบงานนะคะคุณครูหวังว่าเด็กๆของคุณครูคงทำได้ค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ